ทุกวันนี้มีมิจฉาชีพเป็นจำนวนมาก คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการสร้างความปลอดภัยให้กับบัญชี Bitkub Exchange กันครับ 1. ตรวจสอบอีเมลที่ใช้สมัครว่ามีความปลอดภัยหรือไม่ผ่านเว็บไซต์ haveibeenpwned.com หากพบว่าไม่ปลอดภัยให้รีบเปลี่ยนรหัสผ่านทันที 2. สร้างรหัสผ่านที่แข็งแรง โดยรหัสผ่านควรมีตัวอักษรร่วมกับตัวเลข ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก และอักขระพิเศษด้วย 3. เปิดระบบ 2FA ซึ่งจะช่วยป้องกันบัญชีจากบุคคลอื่น ที่ใช้อีเมลหรือรหัสผ่าน โดยไม่ได้รับอนุญาต 4. เชื่อมต่อ Bitkub Connect หรือระบบแจ้งเตือนผ่าน Line ซึ่งจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่ล็อกอิน ทำธุรกรรม หรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลใด ๆ 5. เปิดใช้งานระบบ Passkey เป็นวิธีการยืนยันตัวตนในการเข้าสู่ระบบ โดยไม่ต้องใช้รหัสผ่าน แต่อาศัยการยืนยันตัวตนกับอุปกรณ์ของผู้ใช้งานแทน เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub.com สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้